Frontside 50-50 grind ทำยังไง ไปดูกัน การขึ้นอุปกรณ์ที่ผ่านมาเราจะสาธิตการขึ้นอุปกรณ์โดยขึ้นจากข้างหน้าตรงๆนะครับ หลังจากเล่นเก่งแล้วเราจะหัดเล่นอุปกรณ์สไตล์ street ซึ่งจำเป็นต้องมีการ ollie frontside และ backside in เข้าไปนะครับสำหรับ frontside 50-50 rail จะอยู่ข้างหน้าผู้เล่นนะครับ เริ่มต้นท่าด้วยการหัด ollie จาก toe side นะครับ ปกติแล้วเวลาเราเล่นเราจะเห็นเส้น เราพยายาม toe side และ ollie ข้ามเส้น มุม approach อุปกรณ์คือ 20-30 องศาครับ โดยแนะนำ 3 รอบแรกให้กระโดดข้ามอุปกรณ์ไปก่อนนะครับ เพื่อเพิ่มความมั่นใจ หลังจากมั่นใจแล้วก็ใส่ได้เลย หากมันปลิ้นออกมาก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับ เรากำลังเรียนรู้ที่จะทรงตัว
เทคนิคคือมี speed และ land flat บนอุปกรณ์นะครับ นั้นพยายามย่อขาและทรงตัวไปให้สุดอุปกรณ์ครับผม
และนี่คือ Frontside 50-50 หากมีคำถามคอมเมนต์ได้เลย
ThonglorSnowShop.